ที่หนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
ปิงกี่แต้ม ไปเก็บรวมไปหมดเลย
กี่แต้มอ่ะเมื่อกี้ในมือ
ไว้ในมืออะ เอากล้วยเน่าไปเลยไม่รู้
เลโก้เลโก้อันนี้ก็เรียกเลโก้
เอากล้วยเน่าไปเลย
มี นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยพูดมากมึงเอาไปอีกใบไหม สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Khortgame ครับผม
วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับใน อี พี ที่สาม วันนี้ครับเราจะมาเล่น กับเกมที่มีชื่อว่า
kongkang ครับผม ไปฟังกติกากันเลย
กติกาเกม kongkang เอาการ์ดวันที่หนึ่ง วันที่สอง และวันที่สามมาเรียงกัน แล้วนำโทเค็นกล้วยมาวางเพื่อเป็นรางวัลให้ผู้ชนะ เริ่มต้นเราจะมีคนละห้าใบ และเราก็จั่วหนึ่งใบ ถ้าเรามีการ์ดแต้มเท่าหรือบวกกันแล้วแต้มเท่าคนก่อนหน้า เราสามารถลงได้เลยโดยไม่ต้องจั่ว ถ้าเรามีการ์ดที่มันตรงกับคนก่อนหน้าอีก เราก็ลงเลย อย่างนี้เรียกว่าการไหล เราจะได้กล้วยมาหนึ่งอัน เป็นรางวัล ถ้าถึงตาเราแล้ว และเราคิดว่าแต้มเราน้อยที่สุด ให้เราประกาศเลยว่า คองแคง คนที่แต้มเยอะจะได้กล้วยเน่าไป ส่วนคนที่แต้มน้อยก็จะได้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ที่สองไป เรามาดูการ์ดพิเศษกันครับ การ์ดนี้คือการ์ดมอง เราสามารถดูการ์ดของคนอื่นได้เมื่อลงการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้คือการ์ดแลกเปลี่ยน เราสามารถแลกเปลี่ยนได้หนึ่งใบ การ์ดนี้คือการ์ดแบน เราสามารถแบนใครก็ได้ ส่วนการ์ดใบนี้คือการ์ดซ่อน เราสามารถลงเลขอะไรก็ได้ โดยใช้การ์ดใบนี้ทับอยู่ ส่วนการ์ดใบนี้คือการ์ดเพิ่ม เราสามารถลงและเพิ่มการ์ดผู้เล่นตรงข้ามได้ ส่วนการ์ดใบนี้คือการ์ดไหล เราสามารถลงได้โดยที่ไม่มีเลข
Round one, fight!
แล้ววันวันที่หนึ่งครับ
Day one ไป
อันเริ่ม
เริ่มละ
เออ
แล้ว
ลืมไปแล้ว
จั่วก่อน จั่วก่อนหนึ่งใบ เปิดเลย เก้า
อ่าลงนะ เฮ้ยไหลวะจ่ายมาสิ
ไหล
เก้าไหล
ไหล
ไหลอีกแล้วไหลอีกแล้วเขียนรอบวงเลย
รอบลง เอามีเก้าต่อลงไป
จับเลย
บวกได้นะ
ไม่ เยอะเช่นด้วย ต่อเลย
เอาอีกเอาอีก
แปดไป
ไหล
อุ้ยหลุม
ไม่มี
หลุมพูดมากไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่น
ไม่พี่หนึ่งจะชนะ
สอน
ซ่อนด้วย
นี่เหลือสองใบเองเหลือสองใบเองปั้นมีการบวกป่ะบวกดิบวกดิบวกดิ
บ้านบวก บวกเลยบวกบวก
ไม่มีเลยดิ ที่เหมือนซ้อนแน่
มันยังไม่ชนะเรา ตอนเลขหนึ่งไว้
อ่ะ
แพ้
แปด
หลุดไปเกี่ยว
ไก่เหี้ยอะไรเยอะแยะ
จริง
ไหล
เฮ้ย
อุ้ย
เจ็ดเหรอ
อ่ะคอยปั่นอ่ะเดี๋ยว
ปิงเกินไป
โอ้โหยังจะมาใส่ไม่ไหว
หากล่องตัวเองไม่เจอ
ไล่ไปดิ
เฮ้ยเอาคืนไป
เอาคืนมา
ชึบ
สิบ
การ original
ไม่ไหล
ดูหน่อยพี่
ไปไหน
ใบบน
ไปนี้ไปนี้ นี่นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้
โอ้ยเล็กต่อเล็ก
ไล่
โอ้โห เฮ้ยมึง ไอ้เนี่ยหยุดได้หยุดนะคนเนี้ยจริง
ดูใบบน
ก็ติดแข็งอ่ะ
ดูใบบน
ๆนี่
อ๋อ
หยุดได้หยุดนะคนเนี้ยตอน
ทำอะไรก็ทำไอ้ปิงก็น่ากลัวพี่บอกไว้แค่นั้น
บอกพี่หนึ่ง
พี่หนึ่ง
ไอ้ปิงก็น่ากลัว ไอ้ปิงก็ไม่ใช่มากๆนะ แต่มันก็น้อยอยู่นะ
เดี๋ยวต้องเป็นพี่ก่อน
บ้านเอ้ย
เฮ้ยมึงเอาพี่หนึ่งดิพี่หนึ่งเชื่อกู
อ่ะพี่หนึ่ง
อ้าวพี่แข่งไม่ได้นะ พี่พี่ยังแข่งไม่ได้นะ แต่มันอาจจะแข่งนะ
เออมึงเนี่ย
เอาไป
เหี้ย
แล้วไป
โคตรเหี้ยเลย
เอาไปแต้มมากมันไปทำไม มีไปแต้มน้อยอยู่
ยี่สิบอัน
น่าดูมัน
แปด
แล้วพี่ดูด้วยมันเลือดเล็กเลย
อ่ะตามมึง
เอาละ
สี่มันเล่นเลขสี่มา
มันไม่กล้าแข่ง
ตามพี่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ขาวอยู่
อ๋อ
มึงไม่มีสี่หรอวะไม่งั้นกู
ไอ้ปิงมันไม่กล้าแข่งหรอก
โอ้โหอะไรเต็มมือเลยวะเนี่ย
พี่รู้อยู่มันเลือดเล็กอะไรอ่ะ
แปดเหรอ
ปิงแข่งเปล่า
ไม่แข็ง
ปิงไม่แข่งเหรอ
แข็งไม่ได้
แข่ง
อะไร
หนึ่งสองสอง
โอ้
สองว้า
พี่ก็ได้อยู่แล้ว
เลขเท่ากันอ่ะ
พี่ได้พี่เป็นคนเก่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ปิงได้
สอง
วีหนึ่ง
นะครับ
เดย์สองครับ
ปันไดก็น่าว่าเรื่องก่อน
ไปนำเล่น
ไอ้ปิงก็โดนพี่ดิ ยอ
พี่โดนผม
เปิดไปมึงโดนกูมึงตาเถอะ
เฮ้ยไม่มี
ไม่ไหลเว้ย
เอาไปก่อนเลย
อะไรอ่ะ
บล็อก
บอสปิงเลย
โอ้โห
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ลืมซ้อน
ซ้อนด้วย
ไปผม
แต่ดิกูไม่ให้มึงเล่นกูหรอก
ไล่ไหมล่ะ
ซ้อน
จะไล่มันไหม
มึงยาวกูแล้ว
ซ้อนด้วย
เฮ้ยไม่มีจริง
เหี้ยไป
ยี่มีกล้วยเน่าด้วย
อยากไหลลงเลย
ปั้นเอาไปไปนะ
อุ้ย
โอ้อะไรอ่ะ
ไอ้หลงก็ดูส่งไปก่อน
นี่ วิ่ง
อ่ะ
ไม่บวกใช่
มึงมาดีๆนะจ๊ะ
ไม่ได้ไล่ใครเลย
อุ้ย
แมนเลยอ่ะ
ยาวๆมายาวๆ
แฟนมามา
เอาเก็บไป
ปั้นมา
ปั้นแมงบ่อย
เจ็บไป
แล้วลงอย่างนี้จะเล่นอะไร
ไหน
เยอะบวกไปห้า
อ่าใช่ปะ ไหล
อ่าเดี๋ยว
ไอ้
ไอ้หลงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้หลงให้โคตรน้อยอ่ะ ไอ้หลงให้น้อยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพูดมากมึงเอาไปอีกใบไหม อันนี้ตามมึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัวเล่นต่อ
โอ้ยเหี้ยแล้วคนอุ้ย เฮ้ยอันนี้ของผม
โหปั้นพักที่มือไม่ต้องไม่เมา
ลงมาแล้วแจกไฟเรือส่งแจกไฟเรือน้อยสุด
เอาไป
อุ้ยสิ
เอามา
ไหลไหล
แม่งเอ้ย
ปั้น
ไล่เชี่ย
ปั้นดูไว้
ไหล
อุ้ย
แม่งเอ้ยเอาไป
แข่งครับ
ไอ้ลงแม่งแข่งแล้ว
หกแต้ม สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ด
โอ้พี่คนสุดท้าย ไอ้ปั้นที่สอง
อ่ะผมเก็บสองสี่ห้า
เอาที่สองแล้วเฉยเลย
พี่ พี่แม่งยี่สิบกว่า
ไอ้หนึ่งกล้วยดาว
ไปเน่ามา
ไอ้หลงก็ส่งน่าจะชนะหรือเปล่า
มาครับวันที่สาม
ไปเริ่มอ่ะ
ที่หนึ่ง
พี่หนึ่งครับผม
วนไปทางไหน
ตามปั้น
โอเค
เก้า ยังเหลือจั่ว
เล่นหรือ
เล่นเลย
เก้า
อืม
ใครพร้อมกับมึง พร้อมอยู่คนเดียว
ไล่ยิงเลย
อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไล่ทำไม
ของถือกล้วยอ่ะน้อยสุดแล้วเนี่ย เก้า
เขาโดนนั่นเด็ก
เอาแต่เริ่ม ไม่ดูไอ้ปั้นวะ ปั้นเรือสามใบ
อ่ะอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเองไอ้การน้อยๆ
แล้วเป็นการอะไร
แล้วมันก็เพิ่งเก่งกว่าน้อย มันเล่นกันอยู่สองคนนะ
โอ้โหได้เหี้ยไหมกู
ปั้นสบายแล้ว ปั้นชนะแล้วตอนนี้
อ่ะ
สิบ เอาอีกอุ้ยเป็นยังไงฮะ
พี่หนึ่ง
อู้มันจะยาวไป เอาเร็ววางก็วาง ตัวเอง
เราเราพูดแข่งตอนไหนอะ
แข่งตอนที่คิดว่าตัวเองเล็กน้อยสุด
ซึ่งตามแล้ว
พี่ลงแล้วสิบเหมือนเดิม
ตอนไหนก็ได้ใช่ป่ะ
เออ
เนี่ยถึงตาตัวเองแล้ว
อยากแข่งหรือ
จะแข่ง
แข่งได้ตาตัวเอง
เปล่าอยากแข่งหรือเปล่าแต่ถ้าแข่งพลาดก็ได้กล้วยแล้วนะจ๊ะ
บอกนะไอ้หลงมีเลขน้อยนะ
สิบนะ พี่ไล่สิบเมื่อกี้นี้ เออมีสิบ
แข่ง
เอาสิ
อ่ะ
สี่
กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้ว
ไอ้เย้ย
เจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบ
เอากล้วยเอากล้วยเน่าให้มันเลย
ที่สอง
ไงมันก็ได้กล้วยดาวอยู่แล้วสองอัน
เอาสามวี่มา
ได้
นี่ไงครับ
เราเรามานับแต้มกัน
นี่ไอ้เหี้ย
นับแต้ม
จบรอบแรกมานับแต้ม
จบราววันนับแต้มครับเอ้ยนับดินับนับนับแต้มเลย
ใครชนะ
แปด
มันนับเสร็จแล้ว
เราเร็ว
แปด
สาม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 สี่
จังวะ
สามหกเก้า สอง สิบห้าสิบแปด ยี่สิบ
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
ไอ้เหี้ยเขามีสอง
พี่หนึ่งชนะ
ไอ้เหี้ยเขามีสองนะกูมีแปดไอ้เหี้ย เว้ย
บอกแข่งโมซั่วไม่ดู
จบไปนะ
โอ้มีหนึ่ง แต้มเดียวเนี่ย
เอาเว้ยหลาแรกไป
จบแล้วรอบแรก
อีกเกมมา
อีกเกม
ไปชาร์จกล้องลงมา มึงไม่ดู
Round two. Fight.
เริ่มเลย
ไปเลยเอาอะไรโอเค
Day one
ปันแล้ว แพ้รอบที่แล้ว
อ่ะโอ้ยแต่วันนี้ มันแข่งได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ย ไป
ยัง
วนไหนเลยเอา
สามไป
คือเลขน้อยแล้วดูเราอะ
อยากจะไล่เลย
กายเอฟเฟกต์เยอะหรือเปล่า
เอามา
อะไรสาม
สาม
โอ้อะไรอ่ะโอ้
มีป่ะมีป่ะ
มันเล่นก็ไล่เลย
สาม
อะไรวะแม่งเอ้ย
น่ะโดนอีก เอากลับมาที่เลขสามเหมือนเดิม
อ่ะตามมึงเร็ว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 
เลข
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง วิ่งมั่วไปเลย
หกทีเดียวต้องไปเลย
เมื่อกี้
แล้วสามารถลงได้ต่อปะเนี่ย
มึงบอกไปไป
ไม่ได้แล้ว
จบแล้วตาตาตาพี่หนึ่งครับ
ตาย
เก้า
เก้าไปเก้าไปบิ๊กเก้าไปบิ๊กบิ๊กเก้า
เก้าอะไรกูไม่มี
บิ๊กแม่งปล่อยเบาไว้
พี่นี่ขอดูการ์ดหน่อย
เฮ้ย
ไปไหน
ไปกลาง ทยอยนะเนี่ยคนเนี้ยมันแสดงว่าต้องมีสอง
ปั๊บ
ชัวร์
ปั๊บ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  แปด
ลงไหน เอามา
เอากล้วยของมึง
เจ็ด
โอ้โห
บอ มันเป็นบอ
แหวกอะไร
อีกหนึ่ง
อ้าว
ไปน้อยน้อยมากราคาน้อยด้วยลาเลขโคตรน้อยเลย
อะไร
เอาเลยไปเชื่อมัน
หกเลย ตอน
เฮ้ย
เฮ้ย มันใช้ย่อยแล้วเนี่ย เลขไหนนะ
ตอน
ตอน
งงดีๆนะ
ไม่เป็นการ์ดใช่ป่ะ
เอาได้
ไอ้ปั่นไม่ชนะแล้ว
ซ้ายขวา
เอาขวา
เนี่ย
เออ
มันเลือกผิดมันชนะแล้ว
ไม่มีทางหรอก
มันชนะแล้วยังไงมันก็ชนะ
แล้วพวกเนี้ย
ไม่มีทาง
จ้าเอาเลย
ปั่นแม่งของคนเดียว
อ่ะไปอ่ะ
ไอ้ไอ้ลุง
มันจบแล้วปั่น
ตอน
ไอ้ปั่นมันจบแล้วก็บอกอยู่
เฮ้ย มันมีซ่อนสองใบเหรอ
เป็นไงล่ะครับ ลาวทู
เท่าไหร่
ไปครับ
กี่สิบ
เฮ้ยอย่างไรผมมาที่หนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้ปิงกี่แต้ม
ฮะ
ไปเก็บรวมไปหมดเลย
กี่แต้มอ่ะเมื่อกี้ในมืออะ
ไพ่ในมืออะ เอากล้วยเน่าไปเลยไม่รู้
เลโก้เลโก้
เรียบร้อย
อันนี้ก็เรียกเลโก้
มี
เอากล้วยเน่าไปเลย
นี่
เอากล้วยเน่าไปเลยไม่รู้แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่รู้แล้ว
เอาคุณ
นี่มีนี่
ไม่รู้แล้ว
งานช้าไม่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
ก็น่าไปกิน
แปดมีเก้าแต้มเก้า
เอากล้วยเน่าไป
ไม่รู้ไม่รู้
แต้ม
เลย
ไม่รู้
มันยังไม่ได้รวมหมดเลย
เอาไปเลย
เอาไปเลย
เฮ้ยโคตรอย่าเจียดอะเก้าแต้มนี่ไงอันนี้ไง
เรียบร้อยไม่ได้นะ
โอ้โหแม่งโคตรแย่โอ้ทำไมเป็นคนอย่างนี้กันเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณช้าคุณทำพี่กดตั้งแต่แรกคุณไม่ยอมดูก่อนนะ
ไม่ยอมนับแต้มออกอ่ะ
ก็หนามเลยเนี่ยก็เก้าไง
คือคุณเอาออกมาไงตอนแรกคุณรวมไงคุณรวมกล่องไปแล้วอ่ะ
ใครจะไปรู้แล้วว่าเลือกเลขอะไรอะ
เออคุณอาจจะเรียกก็ได้ไง
เนทู
อ้าว เองนั่นเลย
เริ่มเลย
อีกหนึ่งนะ
โอ้โห
มาถึงมันแลกเปลี่ยน
มันจะเล็กอยู่
มาถึงมันแลกเปลี่ยนเลยให้มันไปเลย มันเอาไปไหนมันเอามันจะเอาไปไหน
ไม่ไม่กูเลือกเอง
มันจะเอาไปไหนให้มันเลือก
มามาเอามาใกล้ๆกูจะสแกนด้วยมือ
มึงเลือกเลยมึงชี้เลย
เอามือมาใกล้ๆจะสแกนด้วยมือ
ปิงยังไม่จั่วเหรอ
ไม่ได
เอ้อย่าสแกนไง
ไม่สแกนไม่ได้
ปิงยังไม่จั่วเลย
ห้ามสแกน
ใบ นับจากฝ่ามือไปใบที่สาม
เห็นไหมไอ้ปั้นหมดแล้ว
เนี่ยล่ะ
อ่ะ
อู้มีหนึ่ง อย่ามองดิ มา
ขี้
อ่ะเก่ง
อู้มีหนึ่ง
ไว้
อันนี้ต้องเก็บไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยเขาดูเลย
ขอดูหน่อย
อันไหนนะ
อันสุดท้ายแล้วนะ
เนี่ยล่ะ
เออ โอเค
ไม่ได้หรอวะ ไม่ได้แล้ว บอกไม่
บอกทำไม
ตังกู
แอบดูการ์ดกู
ไม่จะระเบิดอีกรอบหนึ่ง
ปิง
มีพลังงานบางอย่าง
อ่ะ
ไหล
อุ้ย
โอ้ย
ปั่นไม่น่าบล็อกเลย
หมดเว้ยเลย
เอาสิ
กูเหรอ เอ้า
ไหลป่ะแปด
แปด ไม่น่าบล็อกเลย
ไอ้ที่มีเก้า ยาวอ่อนแน่
มึงยิงวะ
ไหนลงเงินไปหมด
ไอ้ลงไอ้เหี้ยแอบมองคุยเลยวะ
กูไม่ใช่คนอย่างนั้น
ยี่ไม่มีอ่ะงั้นเอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
ยาวอะไอ้ปิงไอ้ปิงเตรียมจะไล่แล้วนะ
ไม่มีอะไรคนเลย เออ
ไอ้ที่ไม่แอบเรียนการกู
อ่ะสาม เฮ้ย
ไล่
เฮ้ย
ไล่
ยังขโมยกล้วยไม่พักโอ้ ขโมยกล้วยกันไม่พักเลย
เป็นบ้านมีป่ะ
สามเหรอ
ใช่
ดีนะกูไม่มีรอดไป ไอ้เหี้ยไพ่เต็มมือเลยอะไรบ้างวะเนี่ย
แม่งขโมยกล้วยกันไม่พักเลยจะแข่งแล้วนะ
เออมันจะแข็งแล้ว
เจ็ดไป
แล้วเล่นผิดผล
อะ
เจ็ดไป
เอามา
ไอ้เหี้ย
ปิงหมดมือแล้ววะ
ไม่มีไม่มี หก
มึงไล่ไหม
ไล่ไล่แม่งเลยวิ่งไล่
ไล่อยู่แล้ว
ไอ้บ้านไอ้บ้านอะไรมา
โอ้ย
ไอ้ปิ๊งไอ้สัส
เจ็บมาเลย
โอ้ยหมดเลย
อ่ะปิ๊งเริ่ม
พลังงานบางอย่าง
สองรอบแล้วนะ
อ่ะ
ห้าห้าห้า
โชคดีไป
เอา
ใบหน่อยใบบนอ่ะ
เนี่ย
เออ โอเค
เอาไป
เล็งอยู่นะ
เลงอะไร
แลกแล้วกัน
อะไร
พี่ก็ต้องไปนะ
อ่ะหนึ่งไม่ได้มองมาแล้ว มึงเอาแบบนี้ไป สมึงนะ ขวาลายซ้ายบี ขวาเว้ยชอบ
นี่มันสาย
ว่าเลยว่า
ว่ามันไง จะไป
ชี้
แข่ง
เฮ้ย
ไม่เหรอ
น่ะมันเลือกใบเดียว
เพื่อนเลือกไป
ไอ้ลง
ไอ้ลงเรื่องไปเดียวเหรอวะ
แล้วเรื่องมันเนี่ย
เอ้ากูไม่ได้มองไอ้
กูเงียบตั้งแต่
โอ้โหสิบหกแต้ม
ไม่มีใครสังเกตกูเลย
เก้าไอ้สิบ
กูได้
สิบ
กล้วยเน่าแล้วแหละเอากล้วยเน่ามา
หนึ่งไอ้ปั่นได้ที่สามใช่ปะนับหนึ่ง
อือฮึ ปั่นแต่ที่สามเพราะว่าวันนี้ ปั่นอด
เกือบได้ที่สองแล้ว
เมื่อกี้นั้นวนมาทางนี้
ใจเย็นดิเขายังไม่เริ่มเลย
ลงหนึ่ง ลงเลขเลยเนาะ สงสัยจะต้องลงเลขนี้แหละ สอง
ซ้อนด้วย
ไม่โดนไล่แน่ เฮ้ย
ไหลมา
ไม่
ไม่โดนไล่
ผิดคาดเลย
ไล่คำนวณไว้ยังไง
ไหล
ไล่ด้วย
ยาวยาวยาว
ไม่มีไล่เลย
เดี๋ยวจะเอาคืนบ้างละ นั่นแหละสวย
ที่หนึ่ง
อะไรอ่ะ
เจ็ดเจ็ดไปเลยเจ็ดเจ็ดเจ็ดเพื่อนเจ็ดเพื่อนเจ็ดไป
กูไม่มีเจ็ดหรอกแต่กูมี
เฮ้ย เออ
มีเปล่ามีเจ็ดอีกเปล่า
ก็
นะไป เอามา
อะไรอ่ะ
โดนรัวๆเลยอะ
อะไรวะ
มันจะเร็วอ่ะ เจ็ดอะไม่มีอ่ะ
ไปไปเชื่อเขาหลงเจ็ดเฉยเลย
แปดมีปะ
ไอ้ปานแม่งเหลือเหลือกล้วยเท่าเดิมตั้งแต่เล่นมา
อุ้ยพี่หนึ่งพี่หนึ่งไม่ได้แล้ว
ปานเขาแรงมาเด็
ไอ้ลงคุยโคตรเยอะอ่ะ
อันนี้ไป
มันสุ่มแล้ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเอาไปทำไม
ไอ้ลงแม่งชนะแล้ว
ไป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 
ไอ้ลงชนะแล้ว
อ่ะ
เอาดิ
ไอ้ลงเหลือสองใบนะ
ตัว ปึ๊บ
แต้มน้อยชัวร์มันจะแข่งปะเนี่ย
เอาไป
แข่ง
เฮ้ย ไปชิงแข่ง
เอ้ยรีบไปไหนแล้วไม่รอผมไหลก่อนแล้วขอเก็บแต้มก่อน
ไล่อะไร มีแต้มเดียวมีหนึ่งแต้ม
เอาเลยไปแล้วไปไปแล้ว
ไอ้ลงไม่ยอมแลกกับพี่
ผมสิบสองนี่
แปด
ไอ้โลงไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะไปบวกเขาไอ้สัส
เก็บไปเก็บไว้แล้วไอ้
ใครโดน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ลงโดน อันนี้สิบเอ็ด
อ๋อผมสิบสองโอ้ย
ตามพี่มา
โอ้ยกูจะไปบวกเขาอยู่แล้วมึงอะรีบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าใครได้
ไม่ยอมแลกพี่ถ้าแลกพี่ก็จบไปแล้ว
มามามาดูกันดูผมไม่เห็นผมจะสังเกต ออกสองหวี
กล้วยว่าอยู่รวมของพันมากเลย
สามหวี
วันนี้วันนี้เช้ารู้เหมือนเดิม สิบสอง
สิบเจ็ด
ห้า แปด
ลบหนึ่งเหลือสิบหก
ยี่สิบเหมือนเดิม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม kongkang นะครับ
คลิปไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ